สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ผม August Channel วันนี้ผมมีหนังฮ่องกงนั่นมาสปอย หนังมีชื่อเรื่องว่าเมืองพญายมปิดบัญชียมบาล นี่เป็นหนังฮ่องกงที่กลับมาโด่งดังอีกครั้งหลังจากเงียบไปนาน เป็นหนังที่รวมดาราฮ่องกงมาต่อสู้ด้วยกันอย่างน่าดูเลยครับ จะเป็นยังไงเมื่อสุดยอดเจ้าพ่อได้วางมือไปเป็นช่างตัดผม และตัวเจ้าพ่อต้องต่อสู้กับเหล่านักเลงระดับพระกาฬเลยครับ เพื่อปกป้องคนในเมืองเการูน และตัวเจ้าพ่อนั้นได้เก็บพระเอกมาเลี้ยงดู และตัวพระเอกก็ดันมีพรสวรรค์ในการต่อสู้ นั่นจึงทำให้หนังเรื่องนี้โคตรดูเดือดโคตรมันไปเลยครับ เพราะว่าพวกตัวโกงมันหนังเหนียว เล่นของเตะไม่เข้าต่อยไม่เข้า ความมันระดับสิบดาวกันเลยนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เลยนะ เรื่องราวจะตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนนั้น มารับชมรับฟังผมสปอยกันเลยดีกว่าครับ ก่อนรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องออกัสด้วย เริ่มต้นเรื่องมาที่นี่คือเมืองพญายมเการูน เป็นเมืองโหดที่มีการต่อสู้กันมาอย่างช้านาน มีนักสู้ระดับพระกาฬคนคนหนึ่งมีชื่อว่าไอจิม ไอจิมนั้นกำลังต่อสู้กับคนที่เป็นระดับเจ้าพ่อ และเจ้าพ่อคนหนึ่งก็มีชื่อว่าทอร์นาโด และเขาและไอจิมต้องต่อสู้ด้วยกันเพื่อแย่งเมืองพญายม เมื่อในอดีตตอนนั้นเจ้าพ่อเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ และปกครองเมืองแห่งนี้มายาวนาน ยี่สิบสาม ปีเต็มกันราว ณ ปัจจุบันมีการต่อสู้กันเพื่อชิงเงินรางวัลกันครับ นี่คือไอ้บิ๊กสุดยอดกังฟูที่อยู่นอกเมือง มันเห็นชายคนคนหนึ่งนั้นกำลังต่อสู้โคตรเก่งโคตรเท่ และไอ้บิ๊กก็มีมือขวาคือชายผมยาวคนนี้ มันมีชื่อว่าไออินดี้ ทุกคนกำลังตกใจฝีมือต่อสู้ของชายคนนั้น ใช่แล้วครับ เขาเป็นพระเอกของหนังเรื่องนี้ พระเอกมาสู้เพราะต้องการเงินรางวัล ซึ่งไอ้บิ๊กมันก็ไม่ให้เงินพระเอก บอกให้พระเอกนั้นรอไปก่อน พรุ่งนี้แกค่อยตามไปเอาเงินที่แก๊งของฉันก็แล้วกัน พระเอกโคตรน่าสงสารเลยครับ เป็นคนอพยพเข้ามาในเมือง เงินกินข้าวก็ไม่มี บัตรประชาชนก็ไม่มี เขาเป็นคนเร่ร่อนที่มีพรสวรรค์ในการต่อสู้ พวกนักเลงก็พาพระเอกไปเอาเงินกับไอ้บิ๊ก พระเอกเห็นว่าแก๊งพวกมันนั้นมีเงินจำนวนโคตรเยอะ และไอ้บิ๊กมันก็แสบไม่ยอมให้เงินกับพระเอก และทำบัตรปลอมๆให้กับพระเอกมาหนึ่งใบ พระเอกพยายามขอร้องว่าผมขอเงินผมเถอะนะ ขอเถอะนะพี่ ผมไม่มีข้าวกิน แต่พวกมันก็ยืนยันว่าจะไม่ให้ นั่นจึงทำให้พระเอกตัดสินใจคว้าถุงเงินพวกมันหนีไปหนึ่งใบ พระเอกวิ่งหนีออกมาและเข้าไปในเมืองพญายมเการูน เมืองที่มีเจ้าพ่อปกครองนั้นอยู่ที่นี่ พวกไออินดี้มันไม่กล้าเข้าไปในเมืองครับ เพราะไม่อยากมีปัญหา และนักเลงคนนี้ขับรถออกมามันมีชื่อว่าไอเก่า มันออกมาต้อนรับและกันไม่ให้ไออินดี้นั้นตามเข้าไปด้านใน ไอ้เกาเห็นพระเอกวิ่งเข้าไปด้านในแบบนี้ พระเอกก็ตกใจหนักมาก เพราะกระเป๋าที่หยิบมามันไม่ใช่เงิน มันคือแป้งของไอ้บิ๊กที่ค้าขายกับพวกนักเลง พระเอกร้องไห้เลยครับ เขาแค่อยากได้เงินไปซื้อข้าวกินจริงๆ และคนในเมืองพญายมก็รุมเตะรุมต่อยพระเอก ทุกคนบอกว่าเขตของเจ้าพ่อห้ามมีแป้งพวกนี้มาค้าขายโว้ย และนั่นจึงทำให้พระเอกต้องสู้กับคนในเมือง ต้องเอาตัวรอดไปให้ได้ครับ บอกใครออกไปก็ไม่มีใครฟังว่าเขาไม่ได้เอาแป้งมาที่นี่เพื่อมาขายเท่านั้น นั่นจึงทำให้พระเอกต้องสู้สุดใจอีกครั้ง และไอ้เกามันก็มาถึง มันเป็นถึงมือขวาเจ้าพ่อ มันวิ่งเข้ามาโจมตีใส่พระเอกแบบรวดเร็วว่องไว มันคิดว่าพระเอกเป็นพวกของไอ้บิ๊ก พระเอกก็บอกว่าไม่ใช่ ผมแค่วิ่งหนีเข้ามาเฉยๆ ไอ้เกามันไม่ฟังพระเอกหรอกครับ มันไล่ตอนพระเอกจนเข้าไปในร้านตัดผม ช่างตัดผมก็บอกกับพระเอกมาว่าร้านเราปิดแล้วมาใหม่พรุ่งนี้นะไอ้หนุ่ม พระเอกพุ่งเข้าไปเล่นงานช่างตัดผม ไอ้เกาก็ยืนดูแบบไม่ร้อนใจอะไรเลย แถมตัวมันยืนดูดบุหรี่มองอย่างชิวๆ พระเอกโดนช่างตัดผมจับเหวี่ยงจนตีลังกา เขาเล่นงานพระเอกโดยที่บุหรี่นั้นยังไม่ทันตกพื้น สวยเลยครับ ไอ้ช่างตัดผมคนนั้นมันเป็นเจ้าพ่อแห่งเมืองพญายม เจ้าพ่อที่ชื่อทอร์นาโด ชายที่ยังไม่เคยแพ้ให้กับใคร เจ้าพ่อเห็นว่าพระเอกนั้นห่วงกระเป๋าใบนั้นจริงๆ เจ้าพ่อคิดว่าพระเอกจะมาที่นี่เพื่อค้าแป้งเท่านั้น เขายกตัวพระเอกลอยขึ้นมาบนฟ้า ใช้หมัดทอร์นาโดต่อยพระเอกจนกระเด็นออกไปโคตรไกล หมัดนี้โคตรแรงสมกับเป็นเจ้าพ่อเลยครับ ใครที่โดนเข้าไปส่วนมากก็ยืนขึ้นมาไม่ไหว ไอ้เก่าเล่าให้เจ้าพ่อฟังว่าพระเอกหนีพวกไออินดี้หนีนักเลงจากข้างนอกเมืองเข้ามาในเมือง เจ้าพ่อก็บอกว่าที่นี่มีแต่คนทำมาหากินสุจริต ห้ามนำแป้งเข้ามาทำให้คนในเมืองนี้เสียผู้เสียคน ไปซะ วันนี้ฉันอารมณ์ดี ฉันปล่อยนายไปก็แล้วกัน พระเอกที่พยายามหนีก็ล้มลุกคลุกคลานสิครับ แต่ชาวบ้านในเมืองนั้นมีแต่คนใจดีสุดๆไปเลย ทุกคนให้ข้าวพระเอกกิน และให้น้ำพระเอกประทังชีวิต มีชายใส่หน้ากากคนหนึ่ง มีชื่อว่าไอเอ มันตะโกนเรียกพระเอกว่า เฮ้ย เจ้าพ่ออยากมีเรื่องจะคุยกับนายด้วยว่ะ เจ้าพ่อก็ขอถุงที่พระเอกนั้นขโมยมาจากไอ้บิ๊ก และถามพระเอกว่าตั้งใจเอามันมาขายจริงๆหรือเปล่า พระเอกก็บอกเลยครับว่าผมไม่ได้เอามาขาย เขายอมให้ถุงนั้นกับเจ้าพ่อโดยที่เขาไม่ลังเลใจ เจ้าพ่อจึงยอมให้พระเอกทำมาหากินในเมืองนี้ เขาเป็นคนดีและให้โอกาสคนสม่ำเสมอ เจ้าพ่อบุกไปหาไอ้บิ๊กกลางดึก เขาเอาของมาคืนให้กับไอ้บิ๊ก และอยากให้ไอ้บิ๊กนั้นปล่อยตัวพระเอกไปเถอะนะ เด็กคนนั้นมันไม่รู้เรื่องอะไร มันหนีเข้ามาในเมืองของฉัน เท่ากับว่าเด็กคนนั้นเป็นคนในเมืองของฉัน ฉันขอเถอะนะ ต่างคนต่างอยู่ และหลังจากนั้นจะเป็นยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับไอ้บิ๊กคนนี้ และชายใส่หน้ากากที่มีชื่อว่าไอ้เอ มันก็เป็นหมอรักษาร่างกายให้กับพระเอก ไอ้เกาและไอ้เอเป็นเพื่อนกันนะครับ มันบอกให้พระเอกรู้เลยว่าถ้านายทำมาหากินในเมืองนี้ นายจะไม่มีวันอดอยาก และนายจะไม่มีวันปากแห้ง พระเอกมีความมานะในการทำงานไล่สมัครงานไปแล้วทั่วเมือง ไม่ว่าจะห่อเกี๊ยว ไม่ว่าจะทำงานโรงหมู แบกถังแก๊สส่งน้ำมันพระเอกทำหมดเลยนะครับ ตัวเขายังลำบากและนอนหลับตาฝันร้ายถึงวันที่อพยพเข้ามา เขาเป็นคนจีนที่อพยพเข้ามาอยู่ที่ฮ่องกง ใช้ชีวิตต่างดาวต่างเมืองต่างแดน อยากมีความฝันอยากมีข้าวกิน ไอเอก็ไล่พระเอกไปอาบน้ำตัวหอมๆ นายเป็นคนนะไม่ใช่หมาข้างถนนไปอาบน้ำสิวะ และความขยันของพระเอกมันก็ไปเข้าตาเจ้าพ่อ เขาเห็นแล้วครับว่าพระเอกนั้นเป็นคนดีจริงๆ เจ้าพ่อให้โอกาสคนไม่ผิดจริงๆนะครับ แถมพระเอกอายุยังน้อยยังสอนยังฝึกการต่อสู้ได้อีกเยอะ และทุกวันนี้พระเอกก็มีความสุขที่ได้เริ่มต้นชีวิตในเมืองนี้ มีข้าวกินประทังชีวิต เริ่มมีเงินเก็บใช้แล้วนะครับ จู่ๆเจ้าพ่อตะโกนถามพระเอกว่าหิวข้าวหรือเปล่า กินข้าวหมูแดงไหม พระเอกก็หันตอบมาครับว่าไม่เกินไม่มีตังค์ผมไม่มีตังค์ครับ เจ้าพ่อเรียกให้พระเอกขึ้นมากินข้าวหมูแดงอบน้ำผึ้งสุดยอดอาหารข้างทางมิชลินฮ่องกง เจ้าพ่อบอกว่ากินได้เลยมื้อนี้ฉันเลี้ยงไม่อั้น พระเอกกินไปร้องไห้ไป ไม่เคยได้กินข้าวหมูแดงเนื้อสัตว์แบบนี้มานานแล้ว เจ้าพ่อก็ถามว่าทำไมนายถึงอยากอยู่เมืองที่นี่ พระเอกก็บอกว่าตัวเขานั้นเป็นหนี้บุญคุณของเจ้าพ่อ เขาจะอยู่ที่นี่เพื่อตอบแทนเจ้าพ่อที่ให้ชีวิตกับเขาไงครับ ชีวิตพระเอกดีขึ้น มีที่พักที่นอนที่กิน และพระเอกก็เริ่มสนิทกับไอ้เก่ามากขึ้น เริ่มมีเพื่อน เริ่มมีฝูงและครอบครัว ชีวิตดีขึ้นสุดๆ เหมือนได้เกิดใหม่กันเลยนะครับ เป็นครั้งแรกเลยครับที่พระเอกนั้นยิ้มได้ และอยู่มาวันหนึ่ง พระเอกไปส่งแก๊สที่ร้านคาราโอเกะ เขาเห็นคนร้ายมันได้เก็บผู้หญิงคนหนึ่งจนเฝ้ารากมะม่วง และผู้หญิงคนนั้นก็เป็นแม่ของเด็กน้อยคนนี้ พวกเจ้าพ่อก็โกรธคนร้ายสุดๆไปเลยครับ แต่ท่าทางของพวกเขากลับเงียบแบบผิดปกติ พระเอกใจร้อนและไม่รอเจ้าพ่ออีกต่อไปแล้ว เขาได้ไปที่ร้านของชำขอซื้อขนมสองชิ้นสองแผง เป็นขนมลูกอมที่เขานั้นเอาไปทำหน้ากากปิดบังใบหน้า พระเอกจะไปเตะคนร้ายคนคนนั้น ซึ่งไอ้เกามือขวาเจ้าพ่อมันก็มาด้วยครับ และมีไอ้ลิงสมาชิกนักเลงเจ้าพ่อก็มาเหมือนกัน แม้กระทั่งไอเอหมอชายใส่หน้ากากก็มาเหมือนกันนะครับ ทุกคนไล่เตะคนร้ายคนนั้น ทุกคนมาเพราะว่าเจ้าพ่อนั้นสั่ง พระเอกก็ร่วมวงเตะคนร้ายจัดการเอาคืนให้กับผู้หญิงคนนั้น ทั้งสี่คนคือสายลมแห่งความหวัง เป็นสี่คนที่สนิทกันมากขึ้นกันเลยนะครับ ทั้งสี่กลายเป็นเพื่อนรักกัน และเป็นมือขวาของเจ้าพ่อทั้งหมด ตัวเจ้าพ่อก็สอนให้พระเอกนั้นรู้เอาไว้ว่า ชีวิตคนเราก็เหมือนว่าวนั้นตอนติดลมบน และชีวิตคนเราก็ไม่รู้จะตกลงมาเมื่อไร มันก็เหมือนว่าวอันนั้นที่จะหมดลมในสักวันหนึ่ง เจ้าพ่อสอนให้พระเอกนั้นเป็นคนดี และอยู่ที่เมืองนี้ต่อไป ตัวเจ้าพ่อออกนอกเมืองไปคุยกับตาแก่คนนี้ตาแก่เป็นคนที่เจ้าพ่อนั้นนับถือเหมือนกับพี่เหมือนกับน้องเจ้าพ่อเอาเงินค่าเช่าเมืองพญายมมาให้ตาแก่เพราะว่าเจ้าพ่อต้องการดูแลเมืองพญายมปกป้องคนจนนับร้านในเมืองไงครับซึ่งตาแก่มันก็มีความแค้นให้กับไอ้จิมตัวร้ายที่เคยต่อสู้กับเจ้าพ่อเพราะไอ้จิมเก็บและลูกและเมียของเขาและตาแก่ก็แค้นใจมาจนถึงทุกๆวันนี้และตอนนี้เจ้าพ่อก็ตัดผมให้กับพระเอกเจ้าพ่อรู้สึกคลับคล้ายคลับคาเคยเจอใครมาก่อนหน้าตาของพระเอกมันละม้ายคล้ายคลึงกับเพื่อนสนิทของเขาในอดีตและเพื่อนของไอ้เจ้าพ่อนั่นคือไอ้จิมที่เคยต่อสู้กันตั้งแต่ต้นเรื่องไงครับเอาละครับเนื้อเรื่องกำลังเดือดดาลสุดๆเมื่อตาแก่รู้ว่าไอ้จิมคู่อริของเขานั้นมีครอบครัวหรือว่ามีลูกชายอย่างพระเอกแกรู้แล้วว่าลูกชายของไอ้จิมหนีเข้ามาในเมืองฮ่องกงแล้วตาแก่สัญญาเลยครับว่าจะเล่นงานลูกชายของไอ้จิม ตอนนี้เพื่อนๆก็เล่าความจริงให้พระเอกฟังว่าสมัยก่อนเมืองพญายมมีผู้นำสองคนเลยนะคนนั้นก็คือไอ้จิมและอีกคนนั้นก็คือเจ้าพ่อไอ้จิมและเจ้าพ่อได้ต่อสู้กันเจ็ดวันเจ็ดคืนเป็นเรื่องราวระหว่างแก๊งลูกและเมียของตาแก่ก็โดนไอ้จิมเล่นงานสุดท้ายชัยชนะก็ตกเป็นของเจ้าพ่อและทำให้เมืองพญายมเดินหน้าต่อมาได้แบบทุกวันนี้ตอนนี้ตาแก่นัดประชุมสามผู้นำใหญ่คนแรกคือเจ้าพ่อคนสองนั้นคือตาแก่คนสามก็คือไอ้ไทเกอร์กังฟูตาบอดคนนี้ตาแก่พูดขึ้นมาว่าไอ้จิมคู่อริของเขามันมีลูกชายลูกชายของมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวของฉันในเมืองฮ่องกงนั่นจึงทำให้เจ้าพ่อนึกถึงเรื่องราวในอดีตครับเจ้าพ่อและไอ้จิมเป็นเพื่อนรักกันมากไอ้จิมมีเมียและกำลังมีลูกเขาฝากให้เจ้าพ่อเป็นพ่อบุญธรรมให้กับลูกของเขาทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันแต่ว่าอยู่คนละแก๊งนั่นจึงทำให้ทั้งคู่ต้องมาต่อสู้กันเองและชัดเจนครับพระเอกเป็นลูกชายของไอ้จิมแท้ๆเจ้าพ่อก็ต้องเป็นพ่อบุญธรรมให้กับพระเอกคืนนั้นทั้งสองที่ต่อสู้กันทั้งสองก็เป็นเพื่อนกันไม่อยากจะสู้กันเลยครับต่างคนต่างทำร้ายกันและกันไม่ลงทั้งคู่เลยใช้กติกาลูกผู้ชายปิดตาสู้กันไปเลยครับและเป็นเจ้าพ่อที่เอาชนะและรับปากว่าจะดูแลพระเอกให้กับไอ้จิมเจ้าพ่อขอให้เมียไอ้จิมพาพระเอกหนีไปเมืองจีนแล้วอนาคตค่อยกลับมาที่ฮ่องกงก็ได้และซึ่งตอนนี้พระเอกมันกลับมาที่ฮ่องกงและไม่รู้ว่าพ่อผมนั้นคือใครแต่เจ้าพ่อรู้ดีไงครับว่าพระเอกนั้นเป็นลูกชายของเพื่อนสนิทและความสนุกมันก็กำลังมาถึงแล้วนะครับเมื่อไอ้บิ๊กบอกให้ตาแก่รู้ว่าพระเอกคือลูกชายของไอ้จิมมันใส่ไฟว่าเจ้าพ่อเลี้ยงลูกเสือลูกตะเข้มันบอกให้ตาแก่ไปจัดการพระเอกได้เลยนะถ้าคุณอยากล้างแค้นให้ลูกและเมียคุณต้องเก็บเจ้าพ่อและยกเมืองพญายมให้กับพวกเราและตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็รีบพาพระเอกหนีออกจากเมืองแต่พระเอกยืนยันว่าเขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เพื่อนบอกพระเอกรู้ว่าตาแก่จะมาเล่นงานพระเอก พระเอกบอกให้เจ้าพ่อรู้ครับว่าผมนั้นจะอยู่ที่นี่ เจ้าพ่อก็บอกว่าฉันนี่แหละเป็นคนเก็บไอ้จิมพ่อของนาย เจ้าพ่อเล่าความจริงทั้งหมดก็ถามพระเอกว่านายไม่โกรธใช่ไหม ไม่โกรธฉันงั้นหรอ ฉันน่ะเป็นคนเก็บพ่อนายนะ พระเอกก็บอกว่าไม่โกรธเรื่องอดีตมันก็คืออดีต ตอนนี้ผมนับถือคุณและอยากเดินตามรอยของคุณ เจ้าพ่อก็บอกพระเอกหนีออกไป เพราะที่นี่มันอันตราย นายสู้กับตาแก่คนนั้นไม่ไหวหรอก มันฝีมือพอๆกับฉัน และในที่สุดตาแก่ก็มาทันเวลาครับ ซึ่งพระเอกก็ไม่ยอมหนีไปไหนทั้งนั้นตาบอดไทเกอร์ก็ขอให้เจ้าพ่อนั้นอย่าเข้ามายุ่ง เรื่องนี้ตาแก่จะล้างแค้นให้กับลูกและเมีย ไอ้ไทเกอร์ต่อยพระเอกจนตีลังกาจนล้ม มันเป็นคนแรกที่ขอท้าลองวิชากับพระเอกครับ ต่อยไปต่อยมาพระเอกบ้าดีเดือดกว่าเยอะ กระโดดตีเข้าไส้ไอ้ไทเกอร์หงายท้องหงายไส้ และนั่นจึงทำให้ตาแก่รอคิวสู้คนต่อไป นักเลงนับสิบกรูเข้ามาเอาพระเอกไม่ลงสักคน พอพระเอกมีพรสวรรค์การต่อสู้เหมือนกับพ่อที่เคยเป็นเจ้าเมืองมาก่อน และตาแก่ก็ต่อยพระเอกจนตีลังกาหมัดโคตรหนักต่อยจนพระเอกนั้นปลิวโคตรไกล งานนี้เจ้าพ่อไม่ขอยุ่ง เพราะเขารู้ว่าพระเอกนั้นไม่แพ้ง่ายๆหรอกครับ ตอนนี้ตาแก่รัวหมัดใส่พระเอกไปแล้วหลายชุด ดูท่าทางพระเอกก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วจริงๆ ไอ้เกาจะเข้าไปสู้ช่วยพระเอก แต่เจ้าพ่อก็ห้ามเอาไว้ก่อน บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของโชคชะตา ทั้งสองต่อยกันจนตาแก่นั้นโดนพระเอกจับขาเหวี่ยงออกไป ฟาดเข้ากับร้านข้าวหมูแดงนั้นเละพังไม่เป็นท่า พระเอกมีโอกาสที่จะปิดบัญชีตาแก่ตอนนี้ งานนี้ตาแก่วิ่งหลบพระเอกไม่ทันแล้วครับ เจ้าพ่อจึงต่อยพระเอกกระเด็นออกไป และบอกว่าจบเรื่องราวบ้าๆนี้ได้เสียทีนะ เจ้าพ่อห้ามให้ไอ้เก่าไปเล่นงานตาแก่นะครับ เจ้าพ่อยังนับถือตาแก่และอยากให้จบเรื่องนี้แบบสวยๆ ต่างคนต่างอยู่กันเถอะนะพี่ อดีตมันก็คืออดีตนะพี่ ปัจจุบันเด็กคนนั้นไม่รู้เรื่องอดีตอย่างพวกเรา ปล่อยพระเอกไปเถอะนะ ผมจะดูแลเด็กคนนี้ให้ ไม่ให้มันเข้าไปวุ่นวายกับชีวิตพี่แน่ ซึ่งตาแก่มันแค้นไม่ยอมจบง่ายๆหรอกครับ พระเอกที่อาการโคม่าเพราะโดนลุมเล่นงาน เขาก็ต้องพักรักษาตัวอาการพักอยู่ใหญ่ๆ ส่วนตาแก่แพ้แล้วผ่านรีบไปหานักเลงอย่างไอ้บิ๊ก ไปขอร้องให้ไอ้บิ๊กจัดการพระเอกให้หน่อย ถ้าจัดการพระเอกได้ตาแก่จะยกเมืองพญายมให้ ไอ้บิ๊กรีบตอบตกลง มันสั่งให้อินดี้บุกเข้าเมืองพญายมเลย ต่อไปนี้พวกมันจะครองเมืองพญายมแล้วครับ และตอนนี้เจ้าพ่อก็ฝากให้ไอ้เกาช่วยดูแลพระเอก ตัวเจ้าพ่อป่วยเป็นโรคร้ายและอยู่ได้อีกไม่นาน ฉะนั้นตัวเขาไม่มีอะไรให้กลัวและต้องเสียใจอีกต่อไปแล้ว และพวกไอ้บิ๊กก็ขนแก๊งนักเลงใหญ่เข้ามาในเมืองพญายม มันจะมาสู้กับเจ้าพ่อโดยตรงกันด้วย ไอ้เกาบอกให้เจ้าพ่อหนีไปมันจะรับมือเอง แต่เจ้าพ่อกลับไม่หนีครับ เขาฝากให้เอพาพระเอกหนีไปนอกเมือง เขาเลือกที่จะปกป้องพระเอก เพราะเขาสัญญากับไอ้จิมเอาไว้ ว่าจะรับพระเอกนั้นเป็นลูกบุญธรรม เขาขอให้ไอ้เการรับปากครับว่าจะดูแลพระเอกตลอดไป ตอนนี้ไออินดี้มันบุกเข้ามาในเมืองกันแล้ว มันบอกให้เจ้าพ่อไปตัดผมให้กับเฮียบิ๊กลูกพี่ของกูรอมึงอยู่ในร้านตัดผมนะเว้ย ไอ้บิ๊กก็บอกครับให้เจ้าพ่อนั้นออกไปจากเมืองนี้ดีๆ แล้วส่งตัวพระเอกมาให้ตาแก่ดีๆซะ เราจะได้จบกันแบบสวยๆ และไม่ต้องมาสู้กันอีก ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าพ่อจะไม่ยอมทำตามหรอกนะครับ เพราะว่าไอเอมันพาพระเอกหนีออกไปแล้ว แต่ว่าหนีออกไปดันไปจ้าเอกับพวกนักเลงหัวไม้ แน่นอนว่าไอเอต้องสู้เพื่อเอาตัวรอด กระโดดเตะพวกนักเลงแบบขาคู่ ส่วนไออินดี้อยากลองของเจ้าพ่อ อยากรู้ว่าหมัดทอร์นาโดมันโหดขนาดไหน สรุปไออินดี้โดนต่อยจนกระเด็นออกไป แต่มันก็ไม่เป็นอะไรจริงๆครับ ไอ้บิ๊กสั่งให้มันวิ่งตามพระเอกและไอเอไปติดๆ และไอ้บิ๊กก็ได้ปะทะกับเจ้าพ่อ มันเปิดใส่เจ้าพ่อไปก่อนแล้วนะครับ และไออินดี้ก็มากระโดดต่อยกับไอเก่า ไอ้นี่มันเล่นของครับ เตะต่อยตีรันมันไม่เข้า ร่างกายมันแข็งแรงเหมือนกับโลหะทองคำ ทางด้านเจ้าพ่อก็เล่นงานไอ้บิ๊กได้สำเร็จ ไอ้บิ๊กมันแพ้ แต่ไออินดี้สิครับมันชนะ มันวิ่งเข้ามาสะบัดหึมจึงกึ่งเจ้าพ่อ เจ้าพ่อจึงลากไออินดี้และไอ้บิ๊กเข้ามาด้านในประตู ปิดประตูขังตัวเองเอาไว้ เพื่อไปสู้กับไออินดี้ ทุกคนตะโกนบอกให้เจ้าพ่อนั้นเปิดประตู แต่เจ้าพ่อตั้งใจบอกให้ทุกคนนั้นหนีออกไป เขาเอาตัวเองขวางประตูบานใหญ่เอาไว้ และโดนเล่นงานจนเฝ้ารากมะม่วง เพื่อนๆเอาพระเอกไปโยนไว้ที่ตลาดสด ให้คนในตลาดรีบพาพระเอกไปหาหมอ และเพื่อนๆก็ออกมาสู้กับนักเลงนับร้อย เป็นสามคนที่ใจโคตรถึงไปเลยครับ สมแล้วที่เจ้าพ่อเลี้ยงดูคนพวกนี้มา สุดท้ายพระเอกก็รอดปลอดภัยอยู่โรงพยาบาล เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับการได้รับข่าวดี โรงพยาบาลตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันแล้วว่าพระเอกเป็นคนฮ่องกงแท้ๆ และเป็นลูกชายแท้ๆของไอจิม พระเอกอยู่ที่นี่แบบถูกกฎหมายได้นะครับ ส่วนทางด้านตาแก่ก็พลาดสุดๆไปเลยครับ เขาโดนไออินดี้หักหลัง โดนเล่นงานชุดใหญ่ไฟกระพริบ พวกมันก็จับตาแก่ขังเอาไว้ในห้องมืด ตอนนี้ไออินดี้มันกำลังบ้าอำนาจ มันอยากขึ้นเป็นใหญ่อยากเป็นหัวหน้าแก๊งแทนไอ้บิ๊ก มันเห็นไอ้บิ๊กป่วยก็ออดกระแอด มันก็ใช้จังหวะนี้เล่นงานไอ้บิ๊กจนเฝ้ารากมะม่วงไปอีกหนึ่งคน ตอนนี้ไอ้อินดี้มันเป็นใหญ่หัวหน้าแก๊งแล้วครับ ได้ครองเมืองและได้เป็นหัวหน้าแก๊งสมใจไปแล้ว ส่วนตัวพระเอกออกมาตามหาเพื่อนๆทั้งสาม ไอ้เก๋าไอ้ลิง ไอ้เอ อยู่ที่นี่ครับ ทุกคนพักรักษาตัวกบดานกันอยู่ ทุกคนดีใจที่ได้เจอหน้าพระเอกอีกครั้ง และทุกคนก็เชื่อมั่นว่าพระเอกนั้นจะต้องพาทุกคนนั้นไปล้างแค้น พระเอกพูดปลุกระดมเร้าใจเพื่อนๆให้ไปแก้แค้นให้กับเจ้าพ่อ พวกเราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เราต้องตอบแทนผู้มีพระคุณอย่างเจ้าพ่อ หลังจากนั้นพระเอกก็เริ่มมีแผนบุกเข้าไปในเมืองพญายม พระเอกรู้ว่าไออินดี้มันเตะต่อยไม่เข้าเพราะมันเล่นของ ฉะนั้นทุกคนต้องหาทางเล่นงานหาจุดอ่อนมันให้ได้ ยังไงคนเล่นของก็ต้องมีจุดอ่อนกับตัวอยู่แล้ว ใช่แล้วครับไออินดี้ตอนนี้เป็นหัวหน้าแก๊ง มันกำลังจัดงานเล่นของอย่างใหญ่โตมโหฬาร และมีเด็กน้อยคนหนึ่งได้เห็นว่าวลอยอยู่บนท้องฟ้า เด็กน้อยคนนั้นรู้เลยว่าพระเอกนั้นกลับมาแล้วพี่ใหญ่กลับมาแล้ว พระเอกบอกให้เด็กน้อยไปบอกทุกคนในหมู่บ้านว่า คืนนี้อย่าออกมาให้ทุกคนเก็บตัวอยู่ในบ้าน เพราะคืนนี้พระเอกจะทำการต่อสู้กับไออินดี้ ในเมื่อเด็กน้อยไล่บอกทุกคนในหมู่บ้านจนครบ การต่อสู้ดุเดือดก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ พระเอกวิ่งไล่ตีพวกมาเฟียนักเลงนับร้อย แน่นอนว่าพวกมันงงสุดๆว่าเสียงดังต่อสู้นั้นมาจากอะไร และใครกันนะที่เดินมาจากเงามืดโหดๆ สุดท้ายพระเอกก็วิ่งออกมากระโดดถีบเรียงตัวเลยครับ ไล่ตีนักเลงบุกหาไออินดี้ งานนี้พระเอกเอาจริงแบบสุดขีดไปเลย ไอเก่ากระซิ่งมอไซค์มาสมทบครับ งานนี้ทุกคนมาเพื่อล้างแค้นให้กับเจ้าพ่อ ไอเอก็ออกมาต่อสู้เช่นกันครับ รอบนี้มันถอดหน้ากากพร้อมเอาจริงมากๆแล้ว ไอลิงก็ตามมาสมทบอีกคน นั่นจึงทำให้ไออินดี้ยกนิ้วให้กับทั้งสี่ ใจกล้าจริงๆ ที่กล้ามีเรื่องกับคนเล่นของแบบนี้ ไอเก่ายกล้อรถเปิดทางใส่พวกนักเลง ไออินดี้ก็นั่งสวดอะไรงึมงำนะโมพุทธายะ ไอนี่มันเล่นของน่ากลัวสุดๆ เตะรถของไอเก่าพังไปเลยครึ่งคันขาดท่อน และการต่อสู้ก็เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์กันแล้วนะครับ พอพระเอกรุมต่อยไออินดี้ยังไงก็ต่อยมันไม่เข้าจริงๆ หนังยังเหนียวกับโลหะทองคำ ทุกคนพยายามหาจุดอ่อนในตัวมัน แต่หายังไงก็หาไม่เจอ นั่นจึงทำให้พระเอกนึกถึงว่าวบนสายลม สูตรนี้ทุกคนเคยใช้ร่วมกันมาก่อน ในเมื่อต่อยมันไม่เข้าก็ต้องจับตัวมัน และใช้เชือกรัดแขนมัดขามันไว้ ตึงเชือกสี่ทิศสี่ด้านให้ได้ ให้เหมือนกับว่าวเหวี่ยงไออินดี้ให้เหมือนกับว่าวบนสายลมเลยครับ และพระเอกก็เล่นงานไออินดี้ ถ้ามันเตะต่อยไม่เข้า ก็ต้องให้มันกลืนของอร่อยเข้าไป งานนี้แหละครับไออินดี้ของเสื่อม โดนรุมเตะรุมต่อย แถมโดนพระเอกวิ่งเข้ามาชาร์จพลัง ใช้มัดสายลมทอร์นาโดของเจ้าพ่อ ต่อยไออินดี้จนของนั้นเสื่อม และพระเอกก็ให้เกียรติไอเก่า ให้ไอเก่าชำระแค้นเรื่องที่ไออินดี้ทำกับเจ้าพ่อมาก่อนหน้านี้ ไอเก่าร้องไห้ที่ได้รับเกียรตินั้นครับ มันขอล้างแค้นให้กับเจ้าพ่อโดยตรง มันหยิบมีดดาบเข้าไปสะบะหึมจึงกึ่งไออินดี้ ปิดฉากล้างแค้นได้สำเร็จแล้วครับ ค่ำคืนที่มืดสนิทถึงเวลาแล้วที่จะได้มีสายลมใหม่มาพัดพา ทั้งสี่คนกอบกู้เมืองพญายมได้แล้วครับ และตาแก่ที่โดนขังอยู่ก็ได้เห็นภาพลางๆ เขาเห็นภาพไอจิมพ่อของพระเอกนั้น และเห็นภาพของเจ้าพ่อคนที่เป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง ตาแก่รู้สึกผิดที่คิดไม่ดีกับพระเอกและเจ้าพ่อ สุดท้ายพระเอกก็ปล่อยตาแก่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมอโหสิกรรม เมืองพญายมได้เริ่มต้นใหม่กับพวกพระเอก และพระเอกได้ขึ้นเป็นเจ้าพ่อเมืองใหม่แห่งนี้แล้วครับ และปกครองคนในเมืองอีกนับล้านตามรอยเจ้าพ่อ สุดท้ายแล้วพระเอกก็รู้สึกได้ว่าตัวเขาไม่เหลือใครจริงๆ หากย้อนเวลากลับไปได้ เขาอยากมีความสุขเหมือนตอนอยู่กับเจ้าพ่อมากกว่า พอมีกันพร้อมหน้าพร้อมตา มันรู้สึกดีที่สุดแล้วครับ ใครที่ชอบหนังแนวต่อสู้มันๆ กดไลค์คลิปนี้ผมเยอะๆเลยนะครับ และหนังเรื่องเมืองพญายมปิดบัญชียมบาลก็จบลง